ส่องประวัติการศึกษา สี่ นายกรัฐมนตรีและ หนึ่ง ว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยกัน คนแรกคุณทักษิณชินวัตรนายกคนที่ ยี่สิบสาม ศึกษาปริญญาโทในสาขากระบวนการยุติธรรมที่มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเคนตักกี้สำเร็จการศึกษาปริญญาเอกในสาขาเดียวกันที่มหาวิทยาลัยแซมฮิวสตันสเตทและได้รับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คนที่ สอง คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกคนที่ ยี่สิบเจ็ด เข้าศึกษาที่วิทยาลัยอีตันประเทศอังกฤษจบปริญญาตรีและปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด คนที่ สาม คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกคนที่ ยี่สิบแปด และนายกหญิงคนแรกของไทย จบปริญญาตรีรัฐศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และจบระดับปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตที่มหาวิทยาลัยเคนตักกี้สเตท คนที่ สี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกคนที่ ยี่สิบเก้า เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบสอง และเป็นนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ ยี่สิบสาม รวมถึงเป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรด้วย คนที่ ห้า คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกคนที่ สามสิบ จบปริญญาตรี บี บี เอ การเงินเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จบปริญญาโทคณะการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและจบปริญญาโทใบที่สอง เอ็ม บี เอ จากมหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที